ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำในส่วนของ บทบาทของผู้บริหารนะครับ ซึ่งจะมีบทบาทในการ อนุมัตินะครับข้อตกลง DPA นะครับ แล้วก็ จะมีบทบาทในส่วนของเป็นคณะกรรมการประเมิน นะครับตามข้อตกลงด้วยนะครับ ในที่นี้ผมจะลองใส่ รหัสนะครับ User ของผู้บริหารนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราเข้าสู่ในส่วนของ ผู้บริหารนะครับ ก็จะมีในส่วนของการ แก้ไขข้อมูลส่วนตัวนะครับ แล้วก็อนุมัตินะครับ ทีนี้นะครับเมื่อมีการส่งข้อตกลงนะครับของคุณครูนะครับ ก็จะมาแสดงในรายละเอียดของการรออนุมัตินะครับ เสร็จจากนั้นนะครับ ผู้บริหารก็สามารถที่จะ อนุมัตินะครับ ข้อตกลงดังนั้นดังกล่าวได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะแก้ไขนะครับ ในส่วนของการแก้ไขได้นะครับ ในที่นี้ผมจะสาธิตนะครับให้ท่านดู นะครับ กรณีที่มีคุณครูส่งข้อตกลงนะครับ มายัง ผู้บริหารนะครับ โอเคนะครับ ผมจะสมมุตินะครับ สมมุติเป็นคุณครู ตองหนึ่งนี่นะครับ ส่งข้อตกลงนะครับ เนื่องจากว่าปี 67 ส่งไปแล้วนะครับ สมมุติว่าผมจะส่งปี 68 นะครับ แล้วก็แนบไฟล์นะครับ เป็นไฟล์ PDF ข้อตกลงนะครับ ที่คุณครูทำเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นกด Open นะครับ แล้วก็ทำการบันทึกข้อมูลนะครับ เมื่อบันทึกข้อมูลเสร็จครับสถานะจะเป็นการรออนุมัตินะครับ จากนั้นในส่วนของผู้บริหารนะครับ ในนี้นะครับก็จะมีสถานะของคุณครู นะครับ ที่ส่ง ข้อตกลงเข้ามานะครับ สามารถที่จะเปิดดูรายละเอียด นะครับ และก็สามารถที่จะเข้าไปดำเนินการได้นะครับ จากนั้น ผู้บริหารก็สามารถที่จะเข้าไปอนุมัตินะครับ มีรายละเอียดของคุณครูท่านนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะอนุมัติให้ข้อเสนอแนะนะครับ หรือแก้ไขก็ได้นะครับ ในกรณีที่ต้องการให้แก้ไขนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์รายละเอียดนะครับ ให้แก้ไข ดังนี้นะครับ ก็สามารถที่จะศึกษารายละเอียดด้านล่างนะครับ ข้อตกลงของคุณครูนะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์ตีกลับไปให้กับคุณครูได้นะครับ จากนั้นผู้บริหารสามารถที่จะกดตกลงนะครับ บันทึกเรียบร้อยนะครับ จากนั้นสถานะของคุณครูท่านนี้นะครับ จะไปอยู่ที่การแก้ไขนะครับ จากนั้นเมื่อเรากลับมาดูในฝั่งของคุณครูนะครับ ตรงนี้นะครับ ข้อตกลง PA ตรงนี้จะเปลี่ยนสถานะเป็นการแก้ไขนะครับ เมื่อเป็นการแก้ไขคุณครูจะต้องดำเนินการแก้ไขนะครับ แล้วก็ศึกษาข้อเสนอจากท่านผู้บริหารที่ให้มานะครับ แล้วก็ทำการแก้ไขแล้วอัพไฟล์เข้าไปใหม่นะครับ จากนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นส่งไฟล์เข้าไปใหม่นะครับ Open จากนั้นกดบันทึกครับ เมื่อบันทึกเสร็จนะครับ ก็แจ้งท่านผู้บริหารให้ทราบว่าเราได้แก้ไขแล้วนะครับทีนี้ท่านผู้บริหารก็กลับมาดูในส่วนของผู้บริหารนะครับ ในส่วนของการแก้ไขนั้นนะครับ เราก็มาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สามารถที่จะมาอนุมัตินะครับแล้วก็มาดูการเปลี่ยนแปลงที่ได้แก้ไขไปนะครับ จากนั้นก็มาอนุมัตินะครับ กดบันทึกนะครับ จากนั้นสถานะจะเปลี่ยนเป็นอนุมัติแล้วนะครับ ของปี 68 คุณครูท่านนี้เมื่อกี้นะครับนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ในส่วนของการอนุมัติข้อตกลงของผู้บริหารนะครับ ส่วนบทบาทที่เหลือนะครับ ก็มีการดูผลการประเมินของครูทั้งโรงเรียน มีการพิมพ์รายงานและก็คำสั่งนะครับ เหมือนกันกับบทบาทของคุณครูนะครับโอเค ในที่นี้นะครับ ต่อไปจะมาดูในส่วนของบทบาทของคณะกรรมการในการประเมินนะครับสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ